สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะแอดมินก็จะมาอัปเดตนะคะ เบี้ยแก้ของทางร้านค่ะ ที่ตอนนี้มีแบ่งปันนะคะ เบี้ยแก้แบบหุ้มตะกั่วทั้งใบตอนนี้ไม่มีเลยนะคะ ตอนนี้มีแต่รุ่นเปิดหลังค่ะ พี่ๆที่สนใจเบี้ยแก้ของหลวงพ่อตี๋วัดหูช้างนะคะ ก็จะมีรุ่นตามนี้นะคะ เดี๋ยวแอดมินก็จะหยิบให้ดูเลยค่ะ ก็จะมีทั้งรุ่นเก่านะคะ เป็นเปิดหลังรุ่นเก่า แล้วก็เปิดหลังรุ่นใหม่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่รุ่นใหม่กันก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโค้ดโชคดีนะคะ เบี้ยแก้โค้ดโชคดีต่อเต่าใบโพค่ะ เป็นรุ่นเปิดหลังนะคะ ก็จะมีแบบรูปหัวใจเหลือ1ลูกนะคะ นี่ค่ะ ท่านใดที่สนใจเบี้ยแก้หลวงพ่อตี๋นะคะ ตอนนี้ทางร้านมีรุ่นตามนี้เท่านั้นนะคะ แล้วก็เป็นรุ่นเก่าค่ะ รุ่นเก่าก็จะเป็นโค้ดวัดหูช้างนะคะต่อเต่าดอกจันค่ะ อันนี้นะคะ ก็จะเหลือ2ลูกค่ะ นี่ อันนี้เป็นยุคเก่านะคะ ท่านใดที่อยากได้ยุคเก่านะคะ ก็รุ่นนี้เลยค่ะ2ลูกนี้นะคะ ส่วนลูกที่เลี่ยมนะคะ ตอนนี้เหลือลูกเดียวเท่านั้นค่ะ นี่นะคะ แบบเลี่ยมพร้อมบูชานะคะ เป็นเปิดหลังรูปหัวใจค่ะ นี่นะคะ เป็นโค้ดโชคดีต่อเต่าใบโพค่ะ เป็นโค้ดปัจจุบันนะคะ แล้วก็แบบนี้นะคะ ก็เหลือตามนี้นะคะ พี่ๆที่สอบถามกันเข้ามานะคะ ว่าตอนนี้เบี้ยแก้ของทางร้านมีแบบไหนบ้างนะคะ เหลือเท่านี้จริงๆค่ะ นี่นะคะ ที่มีแบ่งปันค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ